สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะพามาฟังแปลคำบรรยายอังกฤษ ในแมตช์ที่ไทยพบกับบัลแกเรียใน VNL ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แมตช์นี้ก็เรียกว่ามีความหมายมากๆนะ เพราะเราอยากจะลุ้นหนีตกชั้นนะคะ ทีมที่เราจะชนะได้ก็ต้องทีมที่ใกล้เคียงกันอย่างบัลแกเรียเนี่ยแหละแมตช์นี้ก็เรียกว่ามันมากนะคะ สู้กันถึง ห้า เซต มีครบทุกรสเลยนะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มมาตั้งแต่ต้นเกมบัลแกเรียก็ใช้ความสูงใหญ่นะ อย่างจังหวะนี้ก็บล็อกเราได้สบายๆเลย และในอีกจังหวะหนึ่งเขาก็แบบหยอดข้ามบล็อกเราแล้วก็เป็นคะแนนไปนะคะ ซึ่งจังหวะนี้ก็เรียกว่าน่าเสียดายนะ เพราะพรพันธ์พุ่งไปรับได้แล้ว แต่ไม่มีใครมารองต่อเนอะซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยทำอะไรกันอยู่ ลูกนี้ต้องมีคนเข้ามารองบอลสิ แต่ว่าทุกคนยืนงงกัน ปล่อยให้บอลตกกลางสนามเฉยเลย พวกเขาดูจัดระเบียบเกมรับกันไม่ค่อยดีนะวันนี้ ซึ่งผู้บรรยายคนเขาก็พูดว่า หรือเพราะพรพันธ์เป็นคนรับบอลแรกก็เลยไม่มีใครรู้ว่าใครจะเล่นบอลสองต่อ เหมือนเป็นการขาดการสื่อสารกันไปหมดเลย อืมและในจังหวะถัดมาทีมชาติไทยก็ใช้บอลเร็ว เขาก็ยังรับได้ ถัดมาบอลสูตรเอาก็ยังรับได้อีกนะไอบีหลังบ้างอืมทำไมเหนียวขนาดนี้นะ เราก็บอลเร็วคราวนี้เราพลาดไปเองนะคะ เรียกว่าบัลแกเรียวันนี้มาดีจริงๆ ยืนตำแหน่งดีมากนะ หรือไม่รู้ว่าเราไม่เด็ดขาดเองนะคะทำให้ในเซตที่หนึ่งเนี่ยเราตามบัลแกเรียอยู่ถึง เจ็ดต่อสิบ คะแนนนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าผ่านไป สิบเจ็ด คะแนน ไทยเนี่ยตีไปถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งแล้ว แต่ว่าทำแต้มได้แค่ หก ครั้งเท่านั้นเอง แล้วก็มี error อีก สองสาม ครั้งและบล็อกได้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะคะ อืมตีไป ยี่สิบเอ็ด ได้แค่ หก ก็คือเขาจะบอกว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะคะในวันนี้ และในจังหวะถัดมาบัลแกเรียก็ตีแต่ว่าน้องเอ๋ยรับขึ้นมาได้ แล้วเราตีไปอีกทีเราได้คะแนนไปนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าสัปดาห์นี้ทีมชาติไทยดูเหมือนเครื่องจะเริ่มติดบ้างแล้วนะ ซึ่งมันก็เห็นได้นะจากเกมที่เล่นกับญี่ปุ่นที่สูสีมาก ซึ่งเขาบอกว่าแต่มันก็ดูเหมือนทีมชาติไทยยังติดอยู่กับอะไรสักอย่างเหมือนหนูติดกับดักอะไรแบบนี้นะ คือสัปดาห์แรกไม่ค่อยชนะ แต่ก็สู้ได้สูสีเกือบทุกแมตช์เลย คือแต้มขึ้นเลข ยี่สิบ อยู่หลายเซตเลยนะ เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องชนะหรือแพ้เนี่ยมันกลายเป็นนิสัยได้จริงๆนะ คือถ้าเราชนะเราก็จะชนะไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราแพ้เราก็จะติดนิสัยแพ้ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ยากที่จะหลุดออกจากวงจรนี้เหมือนกันนะ มันเหมือนเป็น จิตวิทยาของเกมกีฬาเนาะและในจังหวะถัดมาก็เป็นลิเบโรเราได้โชว์เหนียวนะคะน้องเอ๋ยซึ่งบัลแกเรียตีแล้วตีอีกก็ไม่ตายแล้วก็เป็นพรพันธ์เล่นบอลสองซะเลยนี่ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าถึงเวลาที่บัลแกเรียต้องหาทางชนะสิ่งที่ชนะไม่ได้อย่างกัญญารัตน์นะคะโหพูดชื่อเลยนะแล้วก็อีกอย่างที่ชนะไม่ได้ก็คือพรพันธ์นะคะในจังหวะนี้ซึ่งพอใน play ถัดมาบัลแกเรียก็เลยจัดบอลเร็วแล้วก็ตีฉีกหนีกัญญารัตน์ไปเลยนะคะซึ่งช่วงท้ายเซตเราก็เสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และในจังหวะนี้บอลเหมือนจะล้นคู่เซตมือเดียวให้ทัดดาวตกเป็นคะแนนไปผู้บรรยายแบบ
Ho, ho, ho! World class!
เขาถึงกับร้องในเพลงนี้เลยนะว่าแบบ world class <laughs> ซึ่งเขาก็พูดต่อว่าแค่ควบคุมร่างกายไม่ให้ชนเน็ตก็ว่ายากแล้วนะแต่เนี่ยเล่นบอลแรกในจังหวะแรกด้วยมือเดียวเป๊ะขนาดนี้เหลือเชื่อไปเลยจริงๆและในจังหวะนี้ที่เสมอกันอยู่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม ก็เป็นน้องออมสินตีแล้วก็โดนบล็อกไปนะคะทำให้บัลแกเรียขึ้น set point ไปก่อนและในลูกนี้ที่เราได้บุกออมสินตีที่โอ้โหเขาบล็อกได้นะคะวันนี้ก็เลยมาจับบล็อกออมสินเลยทีเดียวนะทำให้บัลแกเรียปิดเซตแรกไปด้วยคะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ คะแนนและเซตที่สองเริ่มมาก็ยังต่อเนื่องนะจับบล็อกออมสินได้อีกนะคะแล้วเขาก็มาต่อเนื่องด้วยบอลเร็วใส่เรานะคะซึ่งเราก็พยายามสวนด้วยบอลสูตรนะแต่เหมือนโดนจับทางได้อยู่เหมือนกันนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็เขาก็สวนบอลเร็วอีกครั้งหนึ่งนะคือเรียกว่าเราจับบล็อกบัลแกเรียบอลเร็วเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะคะซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงการเล่นบัลแกเรียกับทีมชาติไทยนะคะเขาพูดว่ามันมีประโยคคำพูดหนึ่งนะที่คนชอบพูดกันว่าชนะได้แต่ไม่สวยอ่ะเออคือเขาจะพูดว่าบัลแกเรียเนี่ยไม่ได้เป็นทีมที่เล่นสวยงามหรือไหลลื่นนะแต่ว่าพวกเขาจบสกอร์ได้ซึ่งมันต่างกับทีมชาติไทยเป็นทีมที่เล่นสวยงามคนเชียร์แบบตื่นเต้นอะแต่ว่าจบไม่ได้ซึ่งจังหวะเนี้ยมันมีจังหวะทัชบอลที่เหลือเชื่อจากพรพันธ์แต่ว่าก็ยังช่วยทีมไทยไม่ได้นะเพราะว่าเกมนี้เป็นของบัลแกเรียไปแล้วซึ่งจากจังหวะเนี้ยบัลแกเรียก็ขึ้นนำทีมชาติไทยไปที่ แปดต่อสี่ คะแนนนะคะและทีมชาติไทยก็พยายามเล่นบอลเร็วแต่ก็ยังไม่ได้นะแต่ก็ได้อัจฉราพรตบสวนลงไปนะซึ่งจังหวะเนี้ยเขาก็พูดถึงอัจฉราพรไว้น่าสนใจมากนะแต่ฟังดูก็เจ็บจี๊ดนิดนึงอยู่เหมือนกันซึ่งเขาก็พูดว่ามันน่าสนใจมากนะในการตัดสินใจส่งอัจฉราพรมาเป็น line up ในเซตที่สองซึ่งมันทำให้เกิดการพูดถึงคุณค่าของการมีศศิภาพรอยู่นะคือเธอมีทั้งความดุดันแล้วก็มีพลังอยู่แต่ว่าเหมือนเอาอัจฉราพรมาเล่นในตำแหน่งของเธอเนี่ยมันก็เลยน่าแปลกใจสำหรับเขานะเพราะว่าอัจฉราพรตีได้ติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เรียกว่าน่าจะเป็นคนรับเสิร์ฟที่อ่อนสุดในทีมตอนนี้อืมซึ่งอัจฉราพรก็ทำแต้มได้นะเมื่อกี้อ่ะแล้วก็ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ เราตีแล้วก็ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าจริงๆ ทีมชาติไทยเล่นได้ดีกว่าเกมที่เจอเช็คนะคะ การรับเสิร์ฟก็ดีกว่าเมื่อวานอย่างชัดเจน แต่ที่ต่างออกไปก็คือบล็อกกับเกมรับของบัลแกเรียเนี่ยไม่ได้เฉียบคมเท่าทีมเช็คเลยนะ คือทีมเช็คเนี่ยเขาวางแผนเรื่องการบล็อกมาชัดเจนมาก จนทำให้ตัวรุกไทยเนี่ยไปไม่เป็นเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ ซึ่งในเซตนี้ทีมชาติไทยก็ไปไม่เป็นนะคะ ก็โดนบุกเอาบุกเอา ในจังหวะนี้ก็เรียกว่าถูกทิ้งห่างไปถึง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด คะแนน แล้วโค้ชออสก็เปลี่ยนเอาดลพรลงมานะ อืม ก็เรียกว่าห่างมากๆนะคะ แต่ลงมาก็น่าจะช่วยอะไรไม่ทันนะคะ ในจังหวะนี้ก็โดนปิดเซตที่สองไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม คะแนน เรียกว่าแพ้ขาดมากๆนะคะ ในเซตนี้อ่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งปิดคลิปกันไปก่อนนะ เพราะว่าทีมชาติไทยกำลังจะมาในเซตนี้แหละนะ จังหวะแรกเนี่ยก็ยังโดนบัลแกเรียเนี่ยลุยบอลเร็วเข้าใส่นะ เราปิดบอลเร็วเขาไม่ได้ แต่จังหวะถัดมาเราก็พยายามสู้อยู่นะ รับบอลได้แล้วก็เป็นดลพรสิงห์โพจัดหนักลงไปเลย พอตีได้เรียกว่าร้องคำรามอย่างสะใจเลยนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าดลพรสิงห์โพทำให้ฝั่งไทยกลับมามีพลังอีกครั้ง หลังจากที่ตีลูกนั้นอย่างร้อนแรงเลย มันเหมือนกับที่เราเห็นพลังของศศิภาพรเมื่อวานนี้นะ แค่มีเธอยืนอยู่ในสนามก็เหมือนกับเติมไฟให้ทั้งทีมแล้ว คือเธอให้อารมณ์แบบฉันจะลุยแล้วนะพวกเธอมากับฉันสิ เออ และหลังจากนั้นเราก็ใช้บอลเร็วจากน้องโบกัญญารัตน์นะคะ ก็ทำแต้มได้ น้องก็เพิ่งลงสนามเป็นเกมแรกเลยนะ แต่ดูไม่ตื่นสนามเลยอะ่ะ เรียกว่าเด็กใหม่ยุคนี้ใจมันได้จริงๆนะ และในจังหวะถัดมาก็เป็นบอลเร็วคราวนี้ทัดดาวนะคะ ซึ่งไทยก็ตามบัลแกเรียอยู่นะในจังหวะเนี้ยอยู่ที่ สิบต่อสิบสอง แต้ม และในจังหวะนี้ก็ธนัชชาบ้าง อืม เอสไปเลยนะคะทำให้ทีมชาติไทยมาเสมออยู่ที่ สิบสองต่อสิบสอง และจังหวะนี้บัลแกเรียไม่ยอมก็หนีห่างไปอีกนะคะเป็น สิบสามต่อสิบสอง คราวนี้เราก็ช่วยกันลองบอลได้จากปียนุชเราก็เป็นวริศลาตบเป็นคะแนนไป ไทยก็ตีเสมอมาได้ที่ สิบสามต่อสิบสาม แล้วเสียงในสนามก็เรียกว่ากระหึ่มทั้งฮอลล์เลยนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็ตื่นเต้นไปด้วยแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละคือช่วงเวลาที่ทำให้คุณรู้ว่าแฟนไทยเชียร์กันสุดหัวใจขนาดไหน และทุกคนในฮอลล์เนี้ยก็อยากให้ไทยชนะขนาดไหน ตอนนี้เสียงเชียร์มันพุ่งแรงจนทั้งสนามเนี่ยเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ เหมือนทั้งอารีนารวมใจส่งพลังให้ทีมชาติไทยในเซตที่สามนี้เลยอะและในจังหวะถัดมาก็เป็นธนัชชาที่หยอดแล้วก็เป็นคะแนนได้นะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า ลูกหยอดนั่นเนียนจริงๆ ธนัชชาลงมาจากข้างสนามแล้วก็เล่นได้อย่างโดดเด่นมาก เหมือนกับศศิภาพรเมื่อวานไม่มีผิดเลยนะ และฉันก็คิดว่านี่คงเป็นเหตุผลว่าทำไมโค้ชออสถึงเปลี่ยนตัวเยอะนะ เพราะเขารู้ว่าเด็กๆของเขาเนี่ยมีของนะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะงัดออกมาได้ในวันแข่งเท่านั้นเอง ก็ฟอร์มไม่สม่ำเสมอนะ วันที่ดีก็ดีใจหาย วันที่ร้ายก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะทีมชาติไทย อ่ะ แล้วในจังหวะต่อมานะคะ ก็เป็นลูกที่เราหยอดอีกครั้งแล้วก็เป็นแต้มได้ แล้วก็จากคนเดิมนะธนัชชาสุขสดนั่นเอง ผู้บรรยายก็พูดว่า แล้วก็เป็นธนัชชาอีกครั้ง อยู่ๆทีมชาติไทยก็เรียกว่าหยุดไม่ได้แล้ว พลังของฝั่งไทยตอนนี้เรียกว่าตรงข้ามกับบัลแกเรียอย่างสิ้นเชิงเลยนะ เหมือนบัลแกเรียจู่ๆก็ถูกปล่อยลมออกจนหมดอย่างไม่น่าเชื่อเลย แล้วเขาก็พูดว่าเมื่อสองสามวันก่อนอะทีมชาติไทยเล่นเหมือนเพิ่งเจอกันที่ลานจอดรถแล้วก็อ่ะไปเล่นวอลเลย์บอลกัน คือเหมือนเล่นไม่เข้าขา แต่ตอนนี้พวกเขาเล่นกันเหมือนเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันสุดๆ แล้วก็เล่นวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดออกมาในวันนี้นะอืมเข้าใจเปรียบเทียบนะคะ เพื่อนที่เพิ่งเจอกันหน้าลานจอดรถแล้วไปเล่นวอลเลย์บอลกันเนี่ยเห็นภาพเลยและในจังหวะถัดมาไทยก็โชว์วอลเลย์บอลเพื่อนสนิทอีกครั้งหนึ่งอืมบอลเร็วไปเลยนะคะ ซึ่งผู้บรรยายก็ถึงกับโอ้สุดจัดเลยทัดดาว เซตบอลให้เธอไปเถอะถ้าอย่างนั้นน่ะ การเล่นบอลเร็วแบบดุดันอีกครั้งของทีมชาติไทยแล้วก็ได้ผลด้วยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าณัฐธนิชาเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนเกมเลยนะการเปลี่ยนตัวเธอคู่กับธนัชชากลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเซตนี้เลย และจากจังหวะนี้ทีมชาติไทยก็นำไปที่ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบ คะแนน แล้วก็ในจังหวะ set point ของไทยก็เป็นน้องออมสินนะคะ จัดให้ไปเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า โอ้พระเจ้า พวกเขาหยุดไม่อยู่จริงๆ ตอนท้ายเซตสองเรายังสงสัยกันอยู่เลยว่าทีมชาติไทยจะกลับมาคืนฟอร์มได้ยังไงเนี่ย แล้วตอนนี้พวกเขาก็ตอบเราแล้ว นี่แหละคือทีมไทย ทีมที่ทำให้หลายทีมปวดหัว ทีมที่เติมสีสันให้กับ VNL แล้วก็เป็นทีมที่อยู่ดีๆ ที่ดูท่าจะแพ้แล้ว แต่ก็กลับมามีลุ้นชนะบัลแกเรียแบบสุดมันไปเลย แล้วก็มาต่อกันในเซตที่สี่นะคะ นุกนิกยกบอลแก้ให้โมเมก็ยังตีลงท้ายคอร์ตได้อย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าน่าสนใจมากนะ ที่ทีมชาติไทยยังใช้ณัฐธนิชาเป็นเซตเตอร์ในเซตที่สี่นะคะ ซึ่งอีกคนนึงเขาก็พูดว่าก็ถ้ามัน work แล้วจะเปลี่ยนทำไมล่ะจริงไหมซึ่งเขาก็บอกว่าเธออาจจะไม่ได้มีลูกเล่นแพรวๆเท่ากับพรพรรณนะ แต่ความนิ่งของเธอทำให้เกมรุกมันไหลลื่นขึ้นเลยล่ะ ฉันคิดว่าแบบนั้นนะ และอีกอย่างก็คือธนัชชาที่เปลี่ยนรูปแบบของเกมนี้ให้กับทีมชาติไทย เรียกว่าสมบูรณ์แบบเล่นได้ดีมากๆเลยล่ะ และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ออมสินตีแล้วบอลก็เด้งบล็อกและเป็นคะแนนของไทยไป ซึ่งนางก็หันมาโยกไหล่เออกวนๆนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็เห็นจังหวะนี้นะเขาก็มีแซวนะคะเหมือนเล่นคำกับชื่อเธอนะว่าศศิภาพรแล้วก็แซสซี่อะไรอย่างนี้นะว่าแบบศศิภาพรเนี่ยเรียกว่าแซบสิภาพรดีไหมเนี่ยเออคือเธอฉลองแต้มแต่ละครั้งเรียกว่าไม่มีเขินเลยนะ ก็คือไม่เหมือนคนไทยคนอื่นๆที่ดีใจแบบสไตล์เอเชียเนาะซึ่งผู้บรรยายคนก็บอกว่าเหมือนชื่อมันจะบอกบุคลิกของแต่ละคนยังไงอย่างนั้นเลยนะ ในจังหวะถัดมาที่โมเมเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟหลุดออกไปเองนะคะ แต่ว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละ ทีมชาติไทยเราต้องเสี่ยงเสิร์ฟบ้าง เพราะว่าตั้งแต่ศศิภาพรกับธนัชชาลงมาเสิร์ฟแรงเนี่ยสร้างปัญหาให้กับบัลแกเรียได้เยอะเลยนะคะ และในจังหวะถัดมาบัลแกเรียก็เลยเสิร์ฟ ace ใส่ไทยกลับบ้างเนาะอ่ะก็เรียกว่าเซตนี้ก็แต้มคู่คี่สูสีกันสุดๆเลย แล้วเราก็มาเสมอกันที่ เก้าต่อ เก้า แต้มนะคะ และในจังหวะนี้นุกนิกยกบอลไปให้วริศลาตบไล่เส้นลงไปอย่างสวยงามเลย และในจังหวะถัดมาก็เป็นบัลแกเรียรับบอลแล้วก็เสียไปเองนะคะทำให้เราได้แต้มขึ้นนำที่ สิบเอ็ดต่อ เก้า คะแนน และในลูกถัดมาเขาก็ตีบอลแล้วก็ไม่ผ่านพยายามตีอีกทีเราก็ช่วยกันรองได้นะ แล้วก็เป็นเขาหยอดมา เราก็ยังไม่ยอม และสุดท้ายโมเมก็ปิดคะแนนให้ทีมชาติไทยได้ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าจากที่ทีมชาติไทยตามอยู่ สาม แต้ม ตอนนี้ทีมไทยพลิกนำสามแต้มแล้วนะ พอเกมเริ่มมีแรงกดดันทางด้านจิตใจเนี่ยบัลแกเรียก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ เจ็ด แต้มจาก แปด แต้มหลังสุด เรียกว่าไทยกวาดเรียบแล้วนะ แค่ดูด้วยตาก็เห็นแล้วว่าบัลแกเรียเล่นแบบกลัวแพ้ ในขณะที่ไทยเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว อืม และในจังหวะถัดมาบัลแกเรียเล่นบอลเร็วแต่ก็ตีเสียเองไปอีก แล้วตัดมาที่คนตีคือเรียกว่าไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อย <laughs> ก็ตามไทยอยู่ที่ สิบสี่ต่อ สิบ คะแนนนะ ผู้บรรยายเขาก็พูดนะ เขาบอกว่าภาษากายของบัลแกเรียตอนนี้มันดูแบบเป็นปัญหาที่ท้าทายเลยนะ พวกเขาต้องการใครสักคนลุกขึ้นมา บอกเพื่อนร่วมทีมว่าเราต้องลุยต่อ แม้มันจะไม่สนุกนะ แต่ก็ต้องโฟกัสไว้คิดบวก แล้วก็อย่าหลุดจากกันเด็ดขาด และในลูกถัดมาที่เราต้องตีแก้น้องออมสินก็ตีทัชมือแล้วก็เป็นคะแนนไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าความลับของทีมชาติไทยก็คืออย่าให้ศศิภาพรลงตัวจริงใช่ไหมเนี่ย ก็คือในเซตแรกเธอค่อนข้างเงียบเนอะ แต่พอถึงเวลาสำคัญและทีมต้องการพลัง เธอก็ลงมาแล้วก็ระเบิดฟอร์มทันทีเลย คือดูแล้วมันได้ใจมากมันมันมากนะ แล้วเขาก็บอกว่ามันคงไม่ใช่แค่ดูแล้วมันนะ คือเพื่อนร่วมทีมเล่นกับเธอก็น่าจะมันเหมือนกันนั่นแหละซึ่งบัลแกเรียก็ไม่ยอมไปไหนง่ายๆ ก็ตามมาอีกนะ มาเสมอกันที่ สิบเก้าต่อ สิบเก้า นะ แล้วก็มาขึ้นนำไทยในจังหวะนี้นะ และในลูกนี้เขาตีมาแต่ว่าเราบล็อกได้แล้วก็จากธนัชชาคนเดิมเลย และในจังหวะถัดมาทีมชาติไทยนำอยู่ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบสอง คะแนน ลูกนี้เป็นออมสินนะมีอยู่สองคนนี้เนี่ยแหละนะผลัดกันไปกันมาอยู่เนอะและไทยได้ขึ้น
ที่ทำแต้ม
set point ก่อนที่ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสอง คะแนน แล้วก็เป็นออมสินคนเดิมนะคะทำคะแนนไปทำให้ทีมชาติไทยปิดเซตที่สี่ไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง คะแนน ต้องไปดวลกันเซตที่ห้าเลยนะคะ และก่อนเริ่มเซตที่ห้าก็มีสถิติขึ้นมาก็จะเห็นว่าธนัชชาเนี่ยก็ทำแต้มได้ถึง สิบสอง แต้มนะ ลงมาแค่สองเซตเท่านั้นเอง ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงเธอว่าธนัชชาลงมาเปลี่ยนเกม ทีมชาติไทยต้องการคนแบบนี้แหละเพื่อเติมเต็มหน้าที่ของวันนี้ เธอเป็นคนเหมือนแบบระเบิดพลังหิมะถล่มนะ ซึ่งอีกคนก็บอกว่าใช่เลย แล้วก็ยังมีศศิภาพรที่ช่วยเติมพลังเข้าไปอีก แค่มีพวกเธออยู่ในสนามก็เหมือนทีมมีพลังบวกให้ทุกคนพร้อมจะวิ่งตามแล้วนะ ซึ่งเขาก็พูดต่อว่าแต่นี่แหละมันก็คือสิ่งที่เรามักจะเห็นกับทีมชาติไทยบ่อยๆ เหมือนเป็นสไตล์ทีมชาติไทยนะ ต้องมีผู้เล่นลงมาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เล่นดีขึ้นทันที ซึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันอดสงสัยไม่ได้เนอะว่าแล้วทำไมบรรยากาศอย่างเงี้ยไม่เกิดขึ้นตั้งแต่เซตแรกไปเลยล่ะทำไมต้องรอให้มีคนมาเปลี่ยนเกมเนาะอืมเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะแอดไม่คิดว่ามันเป็นการพูดเล่นเนอะเพราะว่ามันแปลได้ว่าทีมอื่นเขาจับทางเราได้ แล้วเราเลยต้องการคนที่เปลี่ยนการเล่น คนที่ไม่มีรูปแบบ pattern ให้เขาจับได้เนอะอ่ะเราก็ดูกันต่อไปดีกว่าในเซตที่ห้านะคะ เริ่มมาเราก็เล่นบอลเร็วเลยแล้วก็ทำแต้มได้นะคะ และในจังหวะถัดมานุกนิกเสิร์ฟเขารับล้นแล้วก็ทัดดาวตบลงไปนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเราให้เครดิตธนัชชาไปเยอะเลยนะ แต่ว่าคนที่เปลี่ยนภาพรวมเกมรุกเนี่ยก็ต้องเป็นเซตเตอร์อย่างณัฐนิชานะ ซึ่งเธอก็สมควรได้รับเครดิตในการเปลี่ยนแปลงเกมนี้เหมือนกัน อืม และหลังจากนั้นบัลแกเรียก็เริ่มใช้บอลเร็วที่เราก็ยังจับทางเขาไม่ได้นะคะทำคะแนนไป และในจังหวะถัดมาเขาตีเหนือบล็อกเราไปเลยนะลูกนี้ แล้วก็ยังไม่พอเราตีเขารับได้นะ แล้วเขาก็ป้ายบอลมาเป็นคะแนนอย่างสวยงามเลย ซึ่งกลายเป็นว่าบัลแกเรียทิ้งห่างเรานะคะ ไปถึง เจ็ดต่อสิบสาม คะแนน และในจังหวะนี้เราพยายามตีแต่ก็ยังไม่ได้ แล้วก็เป็นเพียวอัจฉราพรตีตื้นมาให้ได้นะคะ เป็น แปดต่อสิบสาม คะแนน แต่ว่าก็ห่างกันมากเลยนะ เราตามก็เหนื่อยอยู่พอสมควร และในลูกนี้ก็เป็นบัลแกเรียที่สุดท้ายปิดเกมนี้ไปได้ ด้วยคะแนน สิบห้าต่อเก้า คะแนนนะคะ เฉือนชนะทีมไทยไป สามต่อสอง เซตเลย อืม เกมนี้ก็เรียกว่า เราแพ้ไปอีกแล้วยังก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไม่ได้เนาะแต่ว่าก็ได้มาหนึ่งแต้มสำคัญ แต่ที่สำคัญกว่าเนาะต้องเชียร์ให้เกาหลีใต้ห้ามชนะเลยอะคือเราได้หนึ่งแต้มอะยังไม่เท่ากับเกาหลีใต้ชนะหนึ่งครั้งอยู่แล้วเนาะคือการชนะเขาก็จะนับก่อนการได้แต้มเนาะถ้าใครชนะเยอะกว่าอันดับจะสูงกว่า ถึงแม้เราจะแต้มเยอะกว่าก็ตามนะคะ เพราะจริงๆอย่างเซอร์เบียก็แพ้ สามสอง ไปตั้งหลายเกม แต่ว่าอยู่อันดับสุดท้ายนะ เพราะว่าไม่ชนะสักที ทีเนี้ยมันวัดกันที่การชนะเลย สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเกมที่หนักของพวกเราเลยนะคะ ไม่มีทีมง่ายๆให้เจอเลย ซึ่งโปรแกรมที่เหลือสัปดาห์หน้าของเราก็คือจะต้องเจอทีมชาติอเมริกา แล้วก็ไปเจอเยอรมนี แล้วก็เจอโดมินิกันนะคะ และสุดท้ายก็ไปเจอแคนาดานะคะ ซึ่งผู้บรรยายอ่ะเขาพูดไว้ว่าเออมันมันหนักทุกทีมเลย แต่อาจจะมีสิทธิ์ว่าไทยชนะแคนาดาได้เนาะเพราะว่าแคนาดาตอนนี้ผู้เล่นเขาถูกสับเปลี่ยนแล้วก็โค้ชก็เป็นคนใหม่ก็เลยยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะอ่ะวันนี้ก็เป็นการแปลบรรยายส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มี Facebook เอาไว้พูดคุยกันนะคะ ยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ